ทำไมจดทะเบียนบริษัทจำกัดต้องมีผู้ถือหุ้นมากกว่าหนึ่งคน เหตุผลที่กฎหมายกำหนดให้จดทะเบียนบริษัทจำกัดต้องมีผู้ถือหุ้นอย่างน้อยสองคน มีที่มาจากหลักการบริหารความเสี่ยงและความมั่นคงของบริษัทค่ะ โดยมีข้อดีดังนี้ หนึ่ง การแบ่งปันความเสี่ยง หากธุรกิจมีปัญหาทางการเงินหรือเกิดภาระหนี้สิน ผู้ถือหุ้นแต่ละคนจะรับผิดชอบตามสัดส่วนของเงินลงทุนเท่านั้น ต่างจากธุรกิจบุคคลธรรมดาที่เจ้าของต้องรับผิดชอบหนี้ทั้งหมดเองค่ะ สอง ความน่าเชื่อถือ บริษัทจำกัดที่มีผู้ถือหุ้นหลายคน มักได้ความน่าเชื่อถือจากลูกค้าและสถาบันทางการเงินมากกว่าธุรกิจที่มีเจ้าของเพียงคนเดียว ซึ่งช่วยให้ขยายกิจการและขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นค่ะ สาม ข้อกำหนดทางกฎหมาย กฎหมายกำหนดให้บริษัทจำกัดต้องมีผู้ถือหุ้นอย่างน้อยสองคน เพื่อป้องกันไม่ให้บริษัทจำกัดกลายเป็นธุรกิจบุคคลเดียว ที่ใช้โครงสร้างของบริษัทเพื่อหลีกเลี่ยงภาระภาษีหรือความรับผิดชอบทางสังคม ดังนั้นการมีผู้ถือหุ้นมากกว่าหนึ่งคน จึงเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่นคงและลดความเสี่ยงให้กับบริษัทจำกัดค่ะ เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจคุณ